ครับมื้อนี้เช้าวันที่ 31 มกราคม 256 นะครับ ผมสางสัญญานะครับ กำลังจะมาเอาว่าวจุฬานะครับ ขนาด 160 เซนก้านลานนะครับ ปล่อยไว้แต่คืนวันที่ 30 นะครับ ตอนนี้ก็ 7 โมงครึ่งแล้วครับพี่น้อง บ่ค่อยได้เล่นครับ บ่ค่อยได้โพสต์นำเพิ่นจักเทื่อ วันนี้มีโอกาสมาครึ่งเลยปล่อยช่วง 3 ทุ่มนะครับ ลมก็บ่แฮงเลยครับพี่น้อง มันจะหมดแล้วมั้ง ก็เลยว่าจะมาลงครับ สอดแจ้งโคโลครับพี่น้อง ใส่เชือกขนาด 3 มิลครับ เอาวันนี้ยังลามอยู่ ลมพอเบาๆนี่ครับ พอลอยโตนี่ครับ จุฬาก้านลาน 160 เซนครับ บ่ได้เล่นจักเทื่อ มีแต่เฮ็ดอย่างเดียวครับ มื้อนี้มีโอกาสได้ปล่อยมาขึ้น 3 ทุ่มครับ ทีมงานสหายสุรากำลังมาลงซอยครับนี่ครับ โอเคครับ แค่นี้ก็เดี๋ยวจะดึงลงกันครับ สวยแล้วมันจะลงปลายยางครับพี่น้อง ยโสธรลมเบามากครับ อำเภอคำแก้วครับตอนนี้ เอาแค่นี้ก่อนครับ